แต่ความเป็นคนคิดมากนี่เอง ที่เป็นเหตุให้เรากลายเป็นคนไม่มั่นคง หมดกำลังใจง่าย เมื่อเป็นแบบนี้โอกาสที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดี มันก็เป็นไปได้ยาก ปัญหาส่วนใหญ่ในชีวิตคนเรา เป็นปัญหาในลักษณะสะสม ไม่สามารถแก้ได้ทันที จำเป็นต้องใช้เวลา ค่อยๆแก้ไข คล้ายว่าเรามีบ้านหลังหนึ่งที่อาศัยมานาน เราใช้ประโยชน์จากมัน แต่ไม่ค่อยบำรุงรักษา หลายอย่างเคยดี ก็ค่อยๆเก่า ค่อยๆพังไปทีละเล็กทีละน้อย ในวันที่ยังพังไม่มาก เราก็ไม่ซ่อม รู้สึกชะล่าใจ คิดว่าคงไม่เป็นไร อาจเป็นเพราะชีวิตมีเรื่องให้ทำตลอดเวลา เราจึงปล่อยให้ปัญหาคงอยู่อย่างนั้น ถึงจุดหนึ่งปัญหาเล็กๆ จึงกลายเป็นปัญหาใหญ่ กลายเป็นของซ่อมยาก หรือไม่ก็พังไปเลย การทำให้ชีวิตดีขึ้น ก็เหมือนการรีโนเวทบ้านเก่าทั้งหลังให้น่าอยู่ เราต้องปรับปรุง เปลี่ยนแปลงแบบองค์รวม คือทำทั้งหลัง คิดทั้งระบบ ไม่ใช่จะทำเพียงห้องใดห้องหนึ่ง เรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือมุมใดมุมหนึ่ง ชีวิตคนเรามีความสัมพันธ์กับคนหลายคน เกี่ยวข้องกับเรื่องหลายเรื่อง สมมุติว่าตัวเราเป็นคนคิดมาก เริ่มจากตรงนี้ ดูผ่านๆ แต่ความเป็นคนคิดมากนี่เอง ที่เป็นเหตุให้เรากลายเป็นคนไม่มั่นคง หมดกำลังใจง่าย เมื่อเป็นแบบนี้โอกาสที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดี มันก็เป็นไปได้ยาก ทีนี้พอมีความสัมพันธ์ไม่ดี ความสุขก็ลดลง คนมีความทุกข์มากๆ ให้มาคิดเรื่องการงาน คิดเรื่องทำมาหากิน มันก็คิดไม่ออก พอคิดเรื่องทำมาหากินไม่ออก ฐานะการเงินมันก็ไม่ดี ก็เป็นเหตุให้เครียดเพิ่มขึ้นอีก แล้วพอเครียดก็พานให้อารมณ์เสียใส่ครอบครัว ความเครียดก็ยิ่งเพิ่มพูนเป็นเท่าทวี ปัญหาสุขภาพกายสุขภาพจิตก็ตามมา เห็นได้ว่าชีวิตคนเรานั้นไม่ได้แยกออกเป็นส่วนๆอย่างชัดเจนเลย ปัญหาหนึ่งย่อมกระทบถึงปัญหาหนึ่ง ทุกมิติของชีวิตเกี่ยวเนื่องกันไปตลอดทั้งสาย การแก้ไขปรับปรุงชีวิตจึงเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลา ใช้ความอดทน ต้องรู้จักรักษาวินัยให้กำลังใจตัวเอง ค่อยๆแก้ไขด้วยความเข้าใจ ด้วยสติปัญญา จะใจร้อนไม่ได้ จะทำวันนี้เอาพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ ต้องรู้จักอดทนรอคอย สำคัญที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด เราจำเป็นที่จะต้องตระหนักว่า ตัวเราเองคือผู้มีส่วนสำคัญที่สุดที่จะทำให้ชีวิตของเราก้าวเดินมาถึงวันนี้ ถ้าภาพรวมชีวิตของเราดี นั่นแปลว่าที่ผ่านมาเรามีความประพฤติปฏิบัติที่ดี แต่หากภาพรวมชีวิตของเรามีปัญหา ก็มีความเป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาเราอาจดำเนินชีวิตมาแบบขาดตกบกพร่องในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง การยอมรับความผิดของตัวเอง เป็นขั้นตอนที่ทำได้ยากที่สุดขั้นตอนหนึ่ง เพราะโดยธรรมชาติแล้ว คนเรามักโทษคนอื่น โทษครอบครัว โทษเพื่อนฝูง โทษสังคม โทษคนรอบข้าง โทษอดีต เรามักโทษทุกอย่าง ไม่กล้ายอมรับความจริง ไม่ค่อยย้อนกลับมามองที่ตนเอง และการที่เราไม่เคยย้อนกลับมามองตนเองนี่แหละ ที่ทำให้ปัญหาเล็กๆ เกิดการขยายตัวอย่างช้าๆ จนกลายเป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้ทำให้บ้านแห่งชีวิตของเราไม่น่าอยู่ ร้ายที่สุดคือแทบจะเป็นบ้านร้าง เสียหายแทบทุกจุด ผุพังแทบทั้งหลัง อย่างไรก็ดี ชีวิตคือบ้าน และเราเองก็ต้องอยู่บ้านหลังนี้ไปอีกพักใหญ่ ทำบ้านให้น่าอยู่ ทำชีวิตให้ดีขึ้น เดินดูรอบบ้าน สังเกตรอบๆชีวิต ครอบครัว การงาน การเงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์ จิตใจ เพื่อนฝูง คำพูด การกระทำ วิธีคิด การแสดงออก ทักษะ อาชีพ ความขยันขันแข็ง ความรู้ภายใน ความรู้ภายนอก มีอะไรบ้างที่เราต้องแก้ไขปรับปรุง แก้อะไร ยังไง วิธีไหน เมื่อไหร่ ทุกอย่างต้องวางแผน ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ด้วยธรรมและทำด้วยความสุข ด้วยความรักและหวังดีต่อตนเอง ทำให้กลายเป็นนิสัย เป็นตัวเป็นตน เป็นแสงส่องสว่าง เป็นภาพรวมของชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่ก่อร่างสร้างสรรค์จากชีวิตเก่า แม้เราใช้ชีวิตมานานมากแล้ว แต่ทุกอย่างยังไม่สายเกินไป มีอะไรหลายอย่างที่เสียไปแล้ว เราก็ปล่อยวาง มีอะไรหลายอย่างรอสร้างใหม่ และมีอะไรหลายอย่างที่ดูเหมือนใกล้พังเต็มที แต่ถ้าตั้งใจซ่อมจริงๆ ก็ยังซ่อมได้ อะไรอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น แต่เราต้องเริ่ม เราต้องขยับลุกขึ้น และลงมือทำตั้งแต่วันนี้